สวัสดีครับ เราเจอกันอีกแล้วนะครับกับเพจป.ธนพัฒน์สองศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมครับ FORTUNER นะครับโฉมแรกนะครับจะมายก สอง นิ้วครับ กับชุดช่วงล่าง old man emu Full Set นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าลูกค้าใส่อะไรกันบ้างครับ นี่นะครับ FORTUNER โฉมแรกนะครับ ลูกค้าก็มายก สอง นิ้วครับ คันนี้ก็ทำเป็นสเต็ปยก สอง นิ้วนะฮะ ใช้ช่วงล่าง old man emu แบบ full set นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่ามีช่วงล่างอะไรกันบ้างที่เราใส่ให้นะครับ เบื้องต้นเลยครับ เป็นพระเอกของเราครับ ชุดโช้ค old man emu Nitrocharger Sport นะครับ พร้อมชุดคอยสปริงนะครับ lift up ให้ สอง นิ้วนะครับ ชุดนี้นี่ก็รับประกันให้ สาม ปีนะครับ ไม่จำกัดระยะทางนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์เพิ่มเติมครับ ในรถยกสูงต้องมีปีกนกใหม่นะครับ เป็นปีกนกปรับองศานะครับของ old man emu นะครับ หน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะชุดนี้ก็สามารถช่วยทำให้เวลาเราตั้งศูนย์นะครับ ตั้งศูนย์ได้ง่ายขึ้นมุมองศาไม่ผิดเพี้ยนนะครับ แล้วก็เวลาขับแล้วจะรู้สึกว่าพวงมาลัย control ได้ง่ายขึ้นครับ เพราะว่าปีกนกมีความอิสระได้มากขึ้นครับ ไม่ตึงมากจนเกินไปนะครับ แล้วก็นี่เป็นชุดโช้ค old man emu Nitrocharger Sport นะครับ ตัวนี้ก็เป็นพระเอกของรถออฟโรดอยู่แล้วนะครับ ทั้งที่เมืองไทยแล้วที่ต่างประเทศนิยมใช้มากนะฮะ แล้วก็มีคอยสปริงนะฮะ ยกให้ สอง นิ้วเรียบร้อยเลยนะครับ นี่นะครับ เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ชุดปีกนกนะครับ แล้วก็ชุดโช้คอยู่ด้านล่างนี้นะครับ old man emu นะครับ Nitrocharger Sport นะครับ อันนี้ก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เตรียมตัวไป test กันนะครับ ชุดนี้ก็รับประกัน สาม ปีนะครับ ใครสนใจโช้คชุดนี้ สปริงชุดนี้ ปีกนกแบบนี้ ติดต่อมาที่เพจป.ธนพัฒน์สองพันสิบได้เลยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับโช้ค old man emu นะครับพร้อมคอยสปริงนะครับ อันนี้ก็ติดตั้งไว้อย่างนี้นะครับ อันนี้รถจะยกขึ้นไปประมาณ สอง นิ้วนะครับ ตอนนี้ช่างก็กำลังทำการ balance ศูนย์ให้ใหม่อยู่นะครับตัวคันนี้ยกรถขึ้นไป สอง นิ้วนะฮะใส่ยางใหม่ด้วยนะฮะสองแปดห้าหกสิบแปดครับผมโยโกฮาม่า จี ศูนย์หนึ่งห้านะครับ นี่นะครับ เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เตรียมส่งมอบงานลูกค้าแล้วนะครับ FORTUNER นะครับโฉมแรกนะครับสเต็ปยก สอง นิ้วครับ กับช่วงล่างดีๆ จาก old man emu นะครับ แล้วก็ยางโยโกฮาม่านะครับ สองแปดห้า หกสิบแปด Geolandar จี ศูนย์หนึ่งห้า นะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับว่าเป็นยังไง นี่เลยนะครับเดี๋ยวดูด้านหน้าก่อนนะฮะ อันนี้ก็นี่ใส่เพิ่มเติมมาลูกค้าใส่มาแล้วนะครับ ก็เป็นกันชนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นค่ายเพื่อนบ้านเรานะครับ Overland นะฮะ สวยงามลงตัวนะครับ สนใจก็ไปติดต่อทาง Overland ได้นะฮะ อันนี้ของเราก็ด้านนอกก่อนเลยนะครับ ที่เห็นเบื้องต้นด้านนอกนะครับ ก็เป็นโยโกฮาม่านะครับ จี ศูนย์หนึ่งห้า นะครับ ใส่คู่กับล้อยอดฮิตครับ ที สามเจ็ด ครับผม ดูดีเข้ากันลงตัวฮะ ยก สอง นิ้วนะครับคันนี้อ่าเราไปดูนะฮะอ่า โยโกฮาม่านะครับ รหัส Geolandar นะครับ โยโกฮาม่า Geolandar จี ศูนย์ หนึ่ง ห้า นะครับ ตัวนี้เป็น สองแปดห้า นะครับ หกสิบ สิบแปด นะครับ ตัวนี้ก็รองรับความเร็วได้เยอะนะครับ เพราะลูกค้าคือโจทย์คืออยากให้ดู all terrain อยากให้ดูออฟโรดนิดๆ แต่ยังใช้ความเร็วสูงนะครับ ซึ่งยางโยโกฮาม่ารุ่นนี้นี่ตอบโจทย์นะครับโยโกฮาม่า Geolandar จี ศูนย์ หนึ่ง ห้า ครับ บล็อกด้านข้างยางนะครับ sidewall ดูใหญ่นะฮะ แล้วก็ยางเป็นบล็อก ห้า แถวอย่างนี้นะครับ ก็รีดน้ำได้ดีนะครับทำความเร็วสูงก็ไม่ขี้เหร่นะฮะทำได้ดีเลยนะครับ ก็ใครสนใจนะฮะยาง all terrain ดีๆ ราคาไม่แพงนะฮะโยโกฮาม่า จี ศูนย์ หนึ่ง ห้า นี่ตอบโจทย์ครับ ส่วนช่วงล่างครับที่เราดูไปแล้วนะฮะ นี่ก็คือติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ Old Man Emu นะครับ เป็น full set Nitrocharger Sport พร้อมปีกนกนะครับ ช่วงล่างด้านหลังนะฮะก็เป็น Old Man Emu นะครับ จี ศูนย์ หนึ่ง ห้า ยางขับดีนะครับ ย้ำอีกครั้งนะฮะ น่าใช้มากนะฮะ นี้ลงตัวนะครับ ลูกค้าก็จะไปวิ่ง on-road แล้วก็มีออฟโรดนิดหน่อยฮะ ก็ตอบโจทย์ฮะจากการใช้งานเขาแน่นอนนะฮะ ก่อนจากกันไปนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ช่อง YouTube เราด้วยนะครับ มีปัญหาสอบถามมาได้ครับที่เพจป.ธนพัฒน์ สองศูนย์หนึ่งศูนย์นะครับ หรือ ไลน์ แอด ดี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ นะครับ ขอบคุณมากๆครับ